สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเราใช้หนังสือเล่มไหน สำหรับหนังสือเรียนเราจะใช้เล่มเดิมของเราคือเล่มนี้นะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหน้า 15 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ สำหรับจิตวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ จะเป็นลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยมีการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนชำนาญแล้วเกิดจิตวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น เด็กๆยังจำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอนได้ใช่ไหมคะ และเด็กๆจำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด 14 ข้อได้ใช่ไหมคะ เมื่อเราฝึกกระบวนการทั้งหมด เรียบร้อยแล้วจะทำให้เราเป็นบุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สามารถฝึกฝนนักเรียนให้เป็นผู้มีจิตวิทยาศาสตร์ หรือว่ามีลักษณะนิสัยของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ โดยต้องมีการเรียนรู้ควบคู่กับการฝึกความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆ เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างลักษณะของผู้มีจิตวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างบางข้อให้นะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์ หมายถึงการนำเสนอข้อมูลจากผลการทดลองที่เป็นความจริงเสมอนะคะ ไม่นำข้อมูลเท็จมา ใส่ในผลการทดลองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นคนช่างสังเกต ในการทดลองต่างๆ หรือการสังเกตสิ่งต่างๆ ให้เด็กๆมีความใส่ใจในสิ่งที่สังเกต แล้วก็ทำอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ ต่อไปเป็นคนมีความมุ่งมั่นไม่ท้อถอย เมื่อผลการทดลองล้มเหลวหรือมีอุปสรรค เราก็ต้องสู้ต่อไป เราอาจจะต้องมีการทดลองซ้ำๆๆหลายๆครั้งนะคะ ต่อไปเป็นคนที่สนใจใฝ่รู้นะคะ พยายามค้นหาคำตอบของปรากฏการณ์ต่างๆที่สนใจ อาจจะมีการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ จากหนังสือ จากสื่อออนไลน์ต่างๆนั่นเองนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอนะคะที่ ทำให้เด็กๆได้ทบทวนเนื้อหานะคะ ในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ประเภทที่3นะคะ ประเภทที่3นี่คือจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ความหมายของจิตวิทยาศาสตร์คือ ลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาเรื่องต่างๆทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์มีหลายลักษณะ เช่น ความใจกว้าง ความละเอียดรอบคอบ ความมีเหตุผล ลักษณะของจิตวิทยาศาสตร์นะคะ ความเพียรพยายาม ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ การเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ สามารถฝึกฝนให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ หรือมีลักษณะนิสัยของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ โดยต้องมีการเรียนรู้ควบคู่กับการฝึกความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆค่ะ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 15 ค่ะ จะเป็นกิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำตอบว่าใช่ ในข้อความที่เป็นจิตวิทยาศาสตร์ หรือไม่ใช่ในข้อความที่ไม่เป็นจิตวิทยาศาสตร์ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำว่าใช่หรือไม่ใช่ได้เลยนะคะ ข้อ 1 ปุ้มสนใจปรากฏการณ์บนฟ้า จึงค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆอยู่เสมอ ใช่หรือไม่ใช่คะ วงกลมเลยค่ะ ข้อ 2 เลเชื่อโชคลาง จึงไปขอพรเทพเจ้าให้ทำการทดลองสำเร็จ อันนี้ต้องอ้อนวอนเทพเจ้าเลยนะคะเนี่ย ใช่หรือไม่ใช่คะ ต่อไปข้อ 3 กุลยอมรับและรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกกลุ่มอยู่เสมอ ข้อ 4 ฟิล์มใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจลงมือปฏิบัติงานเป็นประจำ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ข้อ 5 นิวชอบใช้ความเห็นส่วนตัวมาตัดสินงานของผู้อื่น ให้เด็กๆวงกลมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ภายหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์นะคะ